ต้องดมแล้ว
วันนี้เราจะพากันไปขุด สมบัติ นะครับ
สมบัติสมบัติที่เรียกว่าขา
พาไปขุดข่า ในป่าลึก
ความสุขชาติ
พาไปขุดคอที่ไหนลูกที่ไหน ไปที่ไหน
ข้าเห็นโตโยเผาขี้
ไป
อุ้ยปวก
เดินดี
เดินไปเดินไป
ก้อนเบลอเลยอะ
ๆอะไรลูก
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
เดินไปอย่างมีความสุขจริงๆ
เอาดียอดครับ
นะนะ แล้วมันจะไปสุดที่ไหนเนี่ย
สาวเสื้อขาวขอเสียงหน่อยแล้ว สาวเสื้อสีชมพูขอเสียงหน่อยแล้ว อ้าวหนุ่มเสื้อฟ้าขอเสียงหน่อยแล้ว
นั่น พูดยังไม่ทันได้จบ
โอ้
แบบพูดใจ
ไปพูดไกลๆไปที่ไหนไกลๆ
ไปเข้าป่าก่อนนะครับ
ครับ